จะเจ็บจะช้ำแค่ไหนจะเจ็บจะช้ำแค่ไหนไม่ขอโทษใครหัวใจกลัดนองเขาเห็นว่าเราเป็นรองเลยไม่ปองหนีไปไกลห่างก่อนเคยเรียกรอพนพนอคู่นาง ตอนนี้เขาตัดเส้นทางถอนใจไกลห่างรักจังจากเราให้จังว่าใจ ของคอยเป็นแผลมีรอยของหญิงเหยียบผ่านทรมานเขาผ่านหลอกต้ม สมแล้วมันเสานี้ดอกนาสุพีน้องมีรักใหม่มันเจ็บในในหัวใจฉันมันเจ็บในในหัวใจอายหัวใจอาย ปวดใจไม่ถึงกับตายรอบสาว อายยังเป็นบ่าวคงจะมีสาวมามอง หัวใจแหลกรานแม้นทรมานมนมองเจ้าเมินไม่มองประคับประคองใจตนอดทนใจทนไหวทนเจ็บในในหัวใจให้จมเศร้าเล่ายิ่งกลมเจ้ามาตัวหลอกอ้ายเจ้าคลายถิ่นแม่นทะเมินแม่จำเปิ้นเวินน้องเพลินคนใหม่ชาตินี้ขอไกลบ่หมายสาวชาตินี้ขอไกลบ่หมายเจ้า บ่หมายเจ้า ปวดใจไม่ถึงกับตายหรอกสาว อ้ายยังเป็นบ่าวคงจะมีสาวมามอง หัวใจแหลกรานแม้นทรมานมนมองเจ้าเมินไม่มองประคับประคองใจตนอดทนใจ ทนไหวทนเจ็บในในหัวใจให้จมเศร้าเล่าชิงกลมเจ้ามาตัวหลอกอ้ายเจ้าคลายถิ่นแม่นทะเมินแม่จำเปิ้นเวินน้องเพลินคนใหม่ชาตินี้ขอไกลบ่หมายสาวชาตินี้ขอไกลบ่หมายเจ้า บ่หมายเจ้า